กลับมาพบกับเบรกที่ 2 นะครับ กับรายการ The Secret of True Academy Fantasia วันนี้เราอยู่กับทีชลิตพรหมชนะทีวี5นะคะ
ครับ
หมดกับเพลงแรกไปแล้วเพลงของความฝันถูกไหมคะ ทางของฉันฝันของเธอเป็นการสื่ออารมณ์ความฝันที่จะสื่อให้ผู้ชมได้รับรู้
ครับ
ส่วน A Whole New World เป็นเพลงที่ทีอยากร้องในงานแต่งงาน กับใครก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
แต่
จ้ะ
ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆ เช่นกัน
แม่นแล้ว
แม่นแล้วนะครับ แล้ว อ่ะสงสัยอย่างหนึ่ง
ว่า
เขามีข่าวว่า เอ๊ะเลือก A Whole New World เนี่ยจริงๆ ต้องการร้องให้ใครในบ้านฟังหรือเปล่า
อยากลองให้ทุกคนฟังครับเพราะว่าเพลงเนี่ย
อ๋ออยากร้องให้ทุกคนฟัง
ผมชอบมาก แล้วก็คิดว่า อยากให้ทุกคนได้ฟังอ่ะถึงแม้ว่า อาจจะไม่ใช่เพลงที่หมายความว่า พลัง power หรือยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเพลงที่ทีมั่นใจว่าทีชอบที่สุดแล้ว ก็อยากจะแชร์ร้องให้ทุกคนฟัง เห็นความชอบของทีว่าทีชอบเพลงนี้
อืม อืม
ชอบความไพเราะของเมโลดี้
แต่น้องซอนยังดูหน้าตาสงสัยอยู่นะ
อืมไม่ก็ฟังไงก็พูดต่อเลยก็ได้
<laughs> ซอนอยากถามอะไรครับ ครับ เพราะว่าจุดเด่นของเพลงนี้มันอยู่ที่เมโลดี้ที่ไพเราะแล้วดนตรีที่แบบเหมือนอยู่ในความฝัน
อยู่ที่เมโลดี้
ก็คือเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบ หวานๆอะไรเงี้ยฮะดนตรีแบบ
ชอบหวานหวานใสๆ
หวานๆสว่างๆครับ
เพลงที่เลือกทั้งสองเพลงได้บ่งบอกความเป็นตัวตนของพี่ทีวี5คนนี้มากๆเลยเนาะ
ครับ
ชอบความหวานความใสโรแมนติกความฝัน
ผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับคุณพี่กรณ์ชื่ออะไรครับ
ได้ครับ สวัสดีค่ะ อย่าเลยค่ะเดี๋ยวจะถือว่าเป็นพาดพิงบุคคลที่3นะคะ
อ้าว เอ้ย โอเคได้อะ
แต่ก็อย่างที่ได้รับฟังโนซอนเนอะว่าโห
แล้วจะถามนิดนึงค่ะว่าสองเพลงเนี่ย เป็นเพลงที่พี่ทีเนี่ยเลือกมาเองนี้ใช่ไหมคะแล้วคิดว่า อะไรที่แบบเป็นจุดที่ เป็น จุดเด่นของเพลงในแต่ละเพลงอะค่ะอยากจะทราบอะค่ะ จุดเด่นของแต่ละเพลง
จุดเด่นของแต่ละเพลงใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไป A Whole New World คือ เป็นเพลงที่ เมโลดี้สวยดนตรีไพเราะ
อืม
คือแบบเวลาฟังแล้วจะเคลิ้มอะไรเงี้ยส่วนตัวที่เองก็คือถ้าฟังเพลงเนี่ย100 รอบก็ยังไม่เบื่อ
อืม
คือชอบเพลงอะไรที่ประมาณว่าฟังได้เรื่อยๆครับ
อืม
ออกจะ easy listening ก็จุดเด่นก็อยู่ที่นี่แหละอย่างที่บอกไปส่วนอีกเพลงนึงก็ อีกเพลงตะกี้ไม่จบก็คือความหมายด้วยครับ A Whole New World เนี่ย
ยังไม่จบเลย
ความหมายดีด้วยถ้าลองอ่านไปตาม ประโยคแต่ละเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ละประโยคเนี่ย จะเข้ากับในการ์ตูนพอดีเลย
อืม
แล้วมันเข้ากับชีวิตหรือเปล่า
เข้ากับชีวิตไหม ก็กะว่าจะร้องงานแต่งนะแต่ก็ยังไม่เจอไงครับก็อาจจะยังไม่เข้าตอนนี้
เราก็อาจจะจินตนาการว่าตรงนั้นเป็นงานแต่งก็ได้ใช่ไหมบน Impact Arena ในวันเสาร์นี้
เป็นไปได้เป็นความคิดที่ดีครับ
เป็นความคิดที่ดีนะคะงั้นจะหาเจ้าสาวในนี้ไปเป็นเหมือนเป็นเจ้าสาวจำลองด้วยไหม
ดีครับ
อะไรยังไงหรือเปล่า
นี่ผมว่าคุณก็เหมาะนะครับ
อ๋อเอ้ยอย่าเลย
จะดีเหรอคะ
ดีวันนั้นติดงานต้องไปถ่ายข้างล่าง
ขายข้างล่างข้างล่างไหนครับ
แต่ก็ ถือว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวของ TV5 มากๆเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฝันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่ จะร้องในงานแต่งงานการที่แสดงออกว่าความรู้สึกลึกๆที่ต้องการจะสื่อออกมาให้ผู้ชมได้รับรู้เนี่ยเป็นยังไงสำหรับคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในวีคที่12นี้เนอะ
ครับ
ใช่เพราะว่าหนูก็เห็นในแต่ละครั้งที่พี่ทีขึ้นคอนเสิร์ตนะคะพี่อิดก็เห็นถึง พี่อิดพี่ทีก็จะมีแบบความสามารถเฉพาะตัวก็เป็น character ของตัวเองที่จะนำไปโชว์บนเวที
ร้องเร็วกว่าจังหวะ
ซึ่งแบบว่าแต่ละครั้งก็ทำออกมาได้ดีอะค่ะ แล้วก็คิดว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าส่งท้ายแล้วก็มันเป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยค่ะที่สำคัญเลยนะคะก็อยากที่จะให้ทุกคนนะคะท่านผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะ
ดีฮะ ซื้อบัตร
ไปดูได้เลยเพราะว่า มันแบบคุ้มจริงๆอะค่ะเพราะว่าพี่ๆเขาแบบเต็มที่กันหมดทุกคนเลยแล้วก็ ไปดูความเซอร์ไพรส์บนเวทีแล้วกันว่าจะมีอะไรบนเวที
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆคนติดตามชมคอนเสิร์ต week สุดท้ายครั้งนี้นะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีเวลา 20:40 น.บัตรใกล้หมดแล้วถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ใช่
ครับ
ถ้ายังไงขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรโดย Mac Jeans นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ MQDC Wisdom
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ Pepsi
ขอขอบคุณ Pepsi นะคะ CP
True Move 3G Wi-Fi
7-Eleven
แบรนด์สกัด
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด
CP
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว 7-Eleven
พูดไปแล้ว
7-Eleven คัดค่ะ
เมืองไทยประกันชีวิต
7-Eleven ค่ะ
และขอขอบคุณทีชลิตพรหมชนะ TV5 ด้วยนะคะที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับรายการ The Secret of True Academy Fantasia Season 6
สำหรับวันนี้เราสองคนเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับสวัสดี
คนต่อไปเอ็มรัว